เฮ้ยเย็น
เฮ้ย เอา
โอ้ตกใจหมด
โอ้ยตกใจเบิดโอ้ย โอ้ยตกใจเบิด กลับบ้านกลับบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เอาแล้วเอาแล้วปุ่นปุ่นอุ้ยฝุ่นตลบเลยค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC อีกวันหนึ่งนะคะ
ไปไป
ถอยถอยลูกถอยถอย
ครับกัน
ถอยถอย
ครับนั่ง
เพิ่นอันหญ้าค่าปากเพิ่น เสียงออกบ่เต็มที่ปานใดครับ
ต่อไป
เสียงบ่รอปานใดครับ
เอาพูดหน่อยครับบ้าน ครับสูง
เฮ็ดหยังครับพ่ออ้วน บ่เข้าใจ เป็นหยังคือต้องถอดเกิบตลอดเลยถามเบิ่งมิ่ง
แม่มาท่านมิ่ง
ฮะ ฮะ
แม่มาท่านมั่ง
โอ้
ถอดเกลือจังเลยท่าน
ถ้าใส่รองเท้าแล้ววิ่งไม่ทัน ไหนจะลื่นรองเท้าใช่ไหม
ขาขา
หาว่า
ขา ไหนขาน่ะ พอเก่งบ่ขาได้เก่งเข้ามา หือพอขาได้เก่ง ขานี่บ่เก่ง
เก่งทุกขาล่ะครับลองบ่ล่ะ ลองไหม เออ เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มิ่งด้วยนะคะ
นี่มามามา
ไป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 
เร็ว มามา
แช่งอยู่แช่งอยู่
ไปไป
เฮ้
เอาเนาะ ไป
ของเล่น
ไปเข้าไป
ของเล่นชิ้นเดียวที่แบบว่า ทนทานที่สุด ไปอีกแล้วไปมุมนั่นอีกแล้วจะไปเอาหญ้ามาเหยียบเล่นอีกนั่นแล้วนั่นเจ้าหู้จักบ่
เอาเนี่ย ประมาณเดียวพอประมาณเดียวพอประมาณเดียวพอลูกไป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 
ปุ่น
เดียวพอไปไปไป ไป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  กลับบ้านกลับบ้าน
มวนผมล่ะครับ เป็นจังใดก็ว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามามา
เอ้
เร็วเร็วเร็ว
ย เสยตุย
มา มามา
แล้วโลดล่ะครับ แล้วโลดแล้วโลด
นี่มามามา
เยอะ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 
เยอะเยอะเยอะ เยอะกว่าละเยอะ
เฮ
เยอะกว่าละเยอะ
้ย โมโมรื่นรื่น
เยอะกว่าละเยอะอยู่อยู่อยู่
อุ้ย
อยู่อยู่อยู่
อ๋อบ่แม่นจ้างจ้วยมิ่ง
<laughs> มีต่างประหยัด ต่างเล่า
<laughs> มิ่งว่ามิ่งบ่แม่นช้างส่วย
มาเล่า
มิ่ งเป็นช้างลาว ช้างสารคาม
ช่างสารคามนะ
ช้างสารคามครับหล่อบ่ล่ะเออไม่หล่อตรงไหนบอกแล้วว่าเอาปากกามาวงโอ้ยฮะ
ตรงนี้ ไม่รอนี่
เออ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 เฮ้ย อย่ากวนอย่ากวน เออเออมายืนนิ่งเซยกินหญ้าเสยอยู่บัดทีนี้ ฮะ
ไป เอาไป
เจ้าแหนมย่น
ไปไปไปเฮ้ยเย็น
อุ้ย เอา
อู้ตกใจมั้ย
โอ้ยตกใจเบิดโอ้ย โอ้ยตกใจเบิดโอ้ย โอ้ยนึกว่าตาสร้างหลุด โอ้ยตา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 ยมาแล้วขนกุ๊กกิ๊กกำลังสิมุดกันไป
ดาวนี่เยี่ยมดาว
โอ้ย
ตกใจไปเลยมั้ย
มาเด้อขนกุ๊กกิ๊ก ว้าด เออเออไปไป
พี่ได้เนี่ย
<laughs> กำลังตั้งท่าสิมุดหลอดไปหันพอดีเลยเด้อกัน โอ้
ตัว
ว่าแม่นหิวน้ำตินั่น
ตัวลูกสร้างมันเอาตัวรอดดีแล้วนะ <laughs> ไปต้นไม้จะไม่ห้าคอย
เดี๋ยว
ต้นไม้ตัว
โอ้ยเนาะ เอาแล้วไปแล้วบุญไป ไปแล้วมิ่งไปแล้ว กลับบ้าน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  เอาแล้วเอาแล้วปุ่นปุ่นอุ้ยฝุ่นตลบเลยค่ะ โอ้ย
ตกใจเหมือนกันสร้างรถ
เออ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 เอาแล้วหาเรื่องใกล้แล้วบัดที่นี่ เออเออ เอาแล้วเจ้า เอาเบิ้งเอา สองเสือเจอกัน เออเออเออ ปุ่นเพิ่นทักทายกันพี่กับน้องเพิ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอออุ้ย
เดี๋ยวไปเลยได้เลย
ปุ่นปุ่น ได้ยินแต่เสียงกับ อันนี้แล้วเออ เออ เออ อันนี้ก็บ่ยอมคือกัน
มันจะเข้ามาดิ
เออ
มันจะเข้ามาจะชี้ห้างเข้ามาดิ
ไปดีกว่าครับ ไปเที่ยวกับพี่ดาวดีกว่าครับ ไปเที่ยวกับเฮียแล้วพุ่น
ไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ว่าจะไปบ่นี่ ดีก็ว่าไป
เอาเอาเออ ไปไปมามา
ไปบ้านดาว
เสร็จเลยบัดนี้
มามวยถือคู่คักบัดนี้
โอ้ยอุ้ยซ้ำกันเลยตัวนี้
ไปใส่อีก
ปาดอุ้ย
ทำยาว
โอ้ยไปแล้วเด้อเจ้า
ไปบัดนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็ว
เฮ้ย
ป้าไม่ใช่น่ะ
ไปเที่ยว
ป้าไม่ใช่
เฮ้ย
บ้านนี่มาเล่นดอกกระมิ่งโอ้ทางหลัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เอามาแล้วพอล้านเอาแล้ว
เอา ไปดาวไปแล้ว
เอ้ยบันเทิงเลยเนาะ ค่ะได้มาหากันนี่หมูเจ้า
ตกใจเลยเมื่อกี้ พี่ลิ
ไป ปุ่น
ไม่เขารู้ที่เอาหญ้าไงไม่เย็น
อุ้ย นั่น
เขารู้ที่เอาหญ้าไง
รู้ที่เก็บหญ้า
เออใช่ใช่ โอ้ย
ข่อยเตรียมสิมุดแล้วเด้ข่อยสิมุดเลย
แต่ไปเห็นคนข่อยก็ไปเห็นคนข่อยไปต้นไม้ละข่อยไปอยู่ต้นไม้เลยเมื่อกี้ ไอ้นี่ก็วิ่งมานี่ครับ พอดีพ่อเลยเดินมาโอ้ค่อยโล่งหน่อยนึกว่าดาวหลุดมาจริง หลุดมาจริงเขากับพายุกันหรอเขาก็ถึงกับเขา
ได้ยินแต่เสียงกันถือกินเจ้ากับนี่แล้ว
เมื่อกี้สิวนเขาข้อไปอันนี้ค่อยจะน่ะ เออไม่เอาไม่กินดีลูกกินดี
โอ้ยผุ่นเจ้าเอ้ย พุ่นพุ่นพุ่น
อย่าเล่นอย่าเล่นกินดีๆไม่เอาไม่เอาไปไปไป
เอาแล้วเอาแล้วสะทรายแล้วบัดที่นี่
เดี๋ยวโดนตาดูดเลย ไปช่วยนะ
โอ้ยพุ่นเห็นบ่พุ่นมัดหนึ่งกะสะอยู่พุ่น
เห็น อยู่
โอ้ย เลือกกินแตะบองมันแสบๆก้อนนี่ล่ะ
ตกใจเลย <laughs> อุ้ยเมื่อกี้ยิงเท่ากันเลยเนาะ นิดเดียวเอง
น้อยเดียว3 ปีโอ้โหโอ้โหโอ้อีหยังล่ะ
ไม่ค่อยไหม ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ฮะ
ฟินแห้งเนาะเจ้านี่เนาะ นั่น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 ขาขา ว่าละตัวว่าละตัว เฮ้ย อาชบออาชบอคนอ้วนนี่หือปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่น ปุ่นเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เทคยาเทคยา เฮ้ยเฮ้ยอิวจะมาตะบูเฮ้ย น่าดื้อนะ เดี๋ยวพ่อยังไม่เอาจริงนะอย่าดื้อนะ
เอาเว้ากันเบิ้งเว้ากันเบิ้ง
ไม่เลียวพ่อน้ำหนักแท้ๆนะ
บ่ย่านดอกครับ บ่มีบ่องย่านมิ่งว่า
นี่นะ เข้าใจไหมนี่
นั่น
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 เครียดเครียดอีก
ความอลหม่านอลวน วุ่นวายยังบ่จบค่ะยังบ่จบ เออ
ฟ้องตาอีก
ตาครับ พ่ออ้วนตีหลาครับ
ฟ้องตาอีก
เออไปดีกว่าครับไปกับตาดีกว่าครับ
ฟ้องตาอีกเฉย
นั่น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 
ไม่นะไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ มาเลยนะ ไม่ มาเลยมาเลย
เออเออ
ไม่เล่นเลยไม่เล่นเลยมาเลย มา มามา มาเร็ว ไม่นะไม่นะไม่เล่นไม่ดื้อนะ
หญ้ากองเนี่ย เดี๋ยวกระเบิด
ของผมใช่ไหม
ของผมไง ก็ของผมอ่ะ นั่น
อย่าทำอย่างนี้กับพ่อนะ อย่าทำกิริยาอย่างนี้กับพ่อนะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวโดนไม่เลียวนะ
คุณ
ไม่ต้องมาทำคัดเครียดเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย
เบากันเอาเบากันเบิ้ง
อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าดูทำดูทำ ไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไปเลย ไปมา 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 ไป
เออเออเออ
ไป ไปลูกไปลูกไป
ระวัง <laughs> ต้องเตรียมพร้อมนะคะเตรียมพร้อม พร้อมใส่เกียร์เดินหน้า ลบหลีก
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ต้องไวต้องไวค่ะต้องไว
อย่าดื้อ ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาทำใส่เลยพี่ ไม่ไปนะไม่ไปนะ ไม่ไปนะ
เอ้ยแทง
ไม่ไปนะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ สุดยอดว่าเจ้า
อย่านะ ไม่ไป
ขาหลัง ขาหลัง
ไปฟ้องคุณตาด้วย
พุ่นละ
ไปฟ้องคุณตาเลยดิไปฟ้องคุณตาด้วยพ่อดูพ่ออ้วนดูผมเลย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม1ไลค์1แชร์ค่ะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ
ถอยมาถอยถอยอย่าโดนตา
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
นิ่ง